ส่งบรรยากาศสวนผัก ผักที่ปลูกในกรีนเฮาส์เนาะ ถั่วฝักยาวสีม่วง เริ่มออกมาแล้ว ค่ะ วันนี้ดูผักที่ปลูกไปคราวที่แล้วเนาะ มันจะมีถั่ว แล้วก็แตงไทย แตงไทย ตะไคร้ แตงไทยกำลังออกดอกเนี่ย เนี่ย แล้วก็ข่า ผักชีฝรั่ง เดี๋ยวดูแตงไทยด้านนี้ เนี่ย มาแล้ว เป็นพันธุ์ลูกกลมมั้งเนี่ย สีขาว เดี๋ยวให้ดูใกล้ๆ เนี่ย ด้านนี้ก็จะเป็นถั่วฝักยาว ยังไม่เห็น รู้สึกว่าจะออกช้า ออกแต่ถั่วม่วง นี่ ถั่วม่วงนี่มา มาแล้ว ถั่วม่วง ถั่วปี อันนี้ก็เป็นมะเขือเทศเชอรี่ เชอรี่ใช่ไหม พันธุ์ราชินี ไอโกะ ญี่ปุ่นเขาเรียกไอโกะ ด้านนี้ก็จะเป็นสีดา มะเขือเทศส้มเนี่ย เอาไว้ทำกับข้าว เนี่ย เอาไปทำส้มตำถั่วเนาะ ขนาดนี้กำลังโอเค อันนี้ก็กินได้แต่ยังเล็ก ยังไม่เอา เอาอันนี้พอ ด้านนี้ก็จะเป็นแตงโมพันธุ์ญี่ปุ่น พันธุ์ลูกโต แล้วก็พันธุ์ลูกเรียวๆ ยาวๆ นี่มันเนี่ย กำลังมา นี่ ปลูกธรรมชาติ แล้วก็ให้ปุ๋ยไปสองครั้ง ให้ปุ๋ยของอาบุระกัตสึ เห็นเนี่ย ลูกนี้ พันธุ์นี้ แตงโม มีเครือเถาตายนะ คราวที่แล้วโยนปุ๋ยใส่แล้วทีนี้ ลืมให้น้ำแล้วฝนมาซะ ก็ได้ไปเจอโคน แล้วก็ตาย จริงๆ การให้ปุ๋ยต้องพรวนดินกลบแล้วก็ให้น้ำนะ เนี่ย วันนี้ ก็จะมีต้นแตงไทย เดี๋ยวจะไปเก็บลูกแตงกวาเนาะ แตงกวา นี่ลูกหนึ่ง เก็บไปตำก็ได้ จิ้มน้ำพริกก็โอเค อันนี้ลูกหนึ่ง อันนี้ว่าจะไว้ทำพันธุ์ มันเป็นแตงกวาเมล็ดพันธุ์เปิด ก็จะลองเก็บเมล็ดพันธุ์ไว้ ด้านนี้ก็มีแตงไทยปลูกสองต้น กำลังลาม เครือเถา เดี๋ยวไปดึงออกก่อน ถ้าไปเจอพวกใส่พลาสติก บางทีมันก็ร้อน อากาศในกรีนเฮาส์น่ะ ช่วงกลางวันน่ะ 40 องศานะเนี่ย มันร้อนจัด เพราะว่าสองชั้นเนาะ เปิดไหม เปิดด้านนี้ แต่ว่ามันอากาศมันก็ถ่ายเทไม่สะดวกเนาะ พอดีไม่ได้ทำค้าง มันอาจจะมองไม่ค่อยเห็นก็มี บางทีก็แก่ไปก็มี ก็ปล่อยไป เดี๋ยวประมาณสักปลายเดือน 7 นะ ปลายเดือนนี้แหละ ก็จะรื้อแล้ว รื้อเพื่อจะทำความสะอาดกรีนเฮาส์ แล้วก็ไถดินขึ้นมาตากแดด แล้วก็พอประมาณเดือน 10 ก็จะลงพวกผักคะน้า พวกอะไร ผักหน้าหนาว เก็บต้นกล้าประมาณนี้ ปีนี้ไม่ค่อยได้ปลูกผักไอ้ไทยเท่าไหร่ ปลูกแค่ถั่ว ถั่วฝักยาวรอด้านนอก พอเขาใกล้ๆต้นจะโทรมก็จะรื้อเหมือนกัน ต้นถั่วฝักยาว จุดนี้ปลูกประมาณ 12 ต้น ปลูกคู่ก็ประมาณ 24 ต้น ชะอมกำลังยอดงามงาม ช่วงนี้จะปล่อยให้ขึ้นสูงนิดนึง แล้วก็เดี๋ยวตัดยอดลง อันนี้ชะอมปลูกปีที่แล้วเนี่ย พอดีต้นของมะเขือเทศมันมาคุม ทำให้มันช้า แล้วมันบัง พูดง่ายๆ มันบังแสงกัน มันอับทึบแสงก็มีปัญหา ก็ต้องดูให้ดีด้วย ปลูกผักบางทีเราก็มาดูแล้วทีนี้มันก็มีปัญหาเหมือนกันนะ พื้นที่ แล้วก็มันก็ลามมาหากัน อันนี้ลูกมันนี่มันแก่แล้ว ไม่เอา เดี๋ยวนะ เอาไว้นี่แหละ จริงๆ เก็บลูกโต ถ้าพี่คนไทยเขาเก็บขายแบบ จะเก็บไซส์เล็ก บอกว่าถ้าไซส์โตเขาจะไม่ค่อยกิน เขาบอกมันแข็ง ก็แล้วแต่ใครชอบ อันนี้ก็โอเค ไม่มีปัญหา ปอกเปลือกทำส้มตำก็โอเค นี่ อันนี้น่าจะเป็นแตงร้าน เพราะลูกเขายาว จะปลูกแตงร้านแล้วก็แตงกวาอยู่ ถ้าแตงร้านลูกจะยาวเนี่ย ยาว อันนี้ไม่ค่อยสมบูรณ์ ถ้าสมบูรณ์จะยาวใหญ่กว่านี้ โตกว่านี้ประมาณนี้ อันนี้ไม่ค่อยสมบูรณ์เท่าไหร่ ไม่ค่อยได้ให้ปุ๋ย ให้ปุ๋ยไปตอนที่เตรียมดิน ตอนปลูกแค่นั้นนะ นอกนั้นก็ปล่อย วันนี้